แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวโมจะพาไปกินมะม่วงเบานะคะ ใครจะกินอะไรหยิบเลยค่ะ แล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่แม่ค้านะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โมมีเมนูแก้ง่วงนะคะ ดับกระหายคลายร้อน <laughs> มากินด้วยกันกับโมอยากกินมาหลายวันแล้วเห็นเพื่อนๆกินเนาะ แต่ว่าปกติแล้วโมจะไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยวๆสักเท่าไหร่นะคะ แล้วโมก็มีนี่นะคะ กะปิเหาะค่ะ <laughs> กินแรงมาก <laughs> เหม็นคุ้งบ้านเลยนะคะ แต่ก็อย่างว่าเลยเนาะ ของอะไรที่มันเหม็นๆเนี่ยมันอร่อยนะคะ จิ้มค่ะจิ้มค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันกับโมนะ เดี๋ยวจะหาว่าโมยั่วน้ำลายไม่เรียกนะคะ เดี๋ยว เข็ดฟันเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้จะกินข้าวได้ไหมเนี่ย เปรี้ยวซะขนาดนี้ มะม่วงเบานะ นี่ค่ะ จ้วงนะคะ เยอะๆเลยค่ะ น้ำจิ้มต้องเยิ้มๆอย่างนี้นะคะ ถึงจะอร่อยเนาะ หยดย้อยหยาดเยิ้ม <laughs> น้ำลายไหลใช่ไหมล่ะ โมรู้นะ แอบกลืนน้ำลายอยู่อะ <laughs> แซ่บค่ะ จ้วงเลยนะคะ มันแซ่บค่ะ โมซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเองเนาะ เขามีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ แต่โมเลือกกะปิเหาะค่ะ สะใจค่ะ เขาบอกว่าไวรัสโคโรนา ต้องกินวิตามินซีเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายห่างไกลกับ ไข้หวัดนะคะ ป้องกันเชื้อไวรัสด้วยนะคะ <laughs> พูดกันไปเนาะ โมก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นอะไรนะคะ ไอ้ช่วงที่เราไม่ต้องกลัวกับ โรคระบาดหรือว่าอะไรเงี้ย มันไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่จะต้องเข้าไปตรงที่ชุมชนนะคะ แต่พอเวลามีเชื้อไวรัสแบบน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้นะคะ เขตชุมชนคือเป็นเขตที่เราไม่สมควรจะไป แต่มันก็มีอะไรที่ให้เราจะต้องเข้าไปทำ คือไม่ไปก็ไม่ได้อย่างเงี้ย โมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ สยอง <laughs> เข้าไปทีนี้ถ้าใครไอหรือใครจามนี่โมจะออกไกล <laughs> 100 เมตรเลยค่ะ กลัว พี่ยักษ์ไม่สบาย เจ็บคอ ไอ ติดจากเพื่อนนะคะ เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว เกือบจะ3อาทิตย์แล้วล่ะ โมกลัวมากเลยอะโมไล่ให้ไปโรงพยาบาลไปตรวจเลย มากินด้วยกันนะคะทุกคน ไม่ต้องเกรงใจโมนะคะ โมกินคนเดียวไม่หมดค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก <laughs> เข็ดฟันแล้วนะคะ แซ่บ ตอนนี้ที่บ้านเราก็ร้อนมากเลยนะคะ โมออกไปข้างนอกตอนกลางวันนี่ สังเกตได้นะคะ โมดำมากค่ะ แดดเผา ร้อนมากเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เผ็ดฟัน สักชิ้น ส่งท้ายนะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้มเยิ้มๆเลยค่ะ <laughs> อ้าปากค่ะทุกคน อ้าปากค่ะ หยุดไม่ได้ พอแล้วจริงๆ ไม่ไหว ไขฟัน มันเปรี้ยว ส้มแขว <laughs> เข็ดฟัน ก็เหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพรักษาสุขอนามัยของตัวเองนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะกินข้าวหรือทำอะไรนะคะ หรือว่าออกไปข้างนอกกลับเข้ามา อย่าลืมล้างมือทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย